ครับมาช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่าเก้าสิบกับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับผมดร.โรจนศักดิ์แสงทัศน์วิไลยังดำเนินรายการ ในช่วงนี้เราคงต้องมาคุยกันว่า แล้วมันจะไปกันยังไงท่านอาจารย์
อืม
ถ้าที่ฟังมาเนี่ยปัญหากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมัน
ผมว่าที่ที่ผมต้องลุก
มันมันเลวร้ายมากเลย
ที่ผมต้องลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยผมทำเรื่องสกสคเนี่ย
ครับ ครับ
บรรลุไปแล้ว
อืม
มีการจัดการปัญหาผู้ทุจริตเรียบร้อยแล้ว ผมก็พักเลย
ตอนนั้นสมัยตอนนั้นอาจารย์พอจะบอกได้ไหมว่าที่อาจารย์ไปเข้าไป จัดระเบียบตรงนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวอะไรครับ
เรื่องเกี่ยวกับเนี่ยแหละการเอาเงินไปลงทุน
เอาเงินไปลงทุน
ครับ
แล้วกำไรหรือขาดทุนฮะ
เอายังไม่ได้กำไรกันไม่ขาดทุนเลยก็
สั่งเบรกไว้ก่อน ตรวจสอบไว้ก่อน
โอนเงินไปแล้ว
อืม
เงินหายเงินหายไปแล้ว
อืมเยอะนะ
สองพันล้าน
พระเจ้า
<laughs> สองพันล้าน
อืม
เงินหายไปแล้ว
เยอะนะ แล้วไงต่อเชิญครับ
เสร็จแล้วรอบนี้เนี่ยผมก็เฝ้าดูเรื่องฟุตซอลสนามฟุตซอลเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย มันก็เลวร้ายพอประมาณ งวดนี้ มีคนเอาข้อมูลมาให้ผม
ว่า
ว่าเอ้ยมันจะเลวร้ายกว่าฟุตซอลนะเรื่องเนี้ย
ตัวเงินมันเพิ่มขึ้น
ตัวเงินมัน มันเยอะแล้วก็มันมันมันหลายโครงการแล้วแล้วข้อสำคัญมันอย่างที่ผมบอกไงอย่างที่ผมบอกว่าสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยขายในออนไลน์ สี่พัน แต่เอามาเข้าโครงการมาเข้ารายการนี้เป็น สองหมื่นสองพัน
อืมเพราะมันโดนมามัน มัน มันแพงเกินโดยใช่เหตุถูกไหมฮะท่านอาจารย์
มันแพงแล้วมันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ด้วย
รู้สึกว่ามันจะเป็นสื่อไอ้ขยะนะสื่อขยะ นะครับ
ที่อาจารย์มองตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีรายการให้อยู่
อ่ะเชิญครับตัวเล็กมาก
ก็คือเนี่ย ชุดเขาเรียกว่า ชุด Letter World
เป็นเกี่ยวอะไรครับ
ระดับหนึ่งกับระดับสอง
อืม
การสอนออนไลน์
อ่า
นี่แหละครับ หนึ่งชุด สองหมื่นสองพัน บาท มันเป็นสองชุดก็เป็น สี่หมื่นสี่พัน บาท
ท้องตลาดขายเท่าไหร่
ขายชุดละสี่สี่เออเขาเขาประกาศขายในออนไลน์เนี่ยชุดเนี้ย บริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยประกาศขายในออนไลน์ สี่พันบาท
สินค้าเหมือนกัน
สี่พัน บาท
สินค้าเหมือนกัน
สินค้าเหมือนกัน สี่พัน บาทครับ
อืมรวมภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันมันจะไม่ให้ว่ามันจะไม่ว่าเลวร้ายได้ไงล่ะครับ
มันจะไม่สอบทุจริตได้ใช่ไหม
ผม ใช่ครับ
อืม อ่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ทาง ทางเจ้ากระทรวงกับอีกสองรัฐมนตรีช่วย มีปฏิกิริยาอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้ฮะ จะไม่เอ่ยนามเลยก็ไม่ได้
เออผมยังไม่ได้ติดตามนะแต่ว่ามีคนร้องไปแล้ว
ครับ
มีคนร้องไปแล้ว
ร้องแล้วแต่ว่ายังไม่มีการชี้แจงจากต้นเจ้ากระทรวงนะ
ปัญหาของมันมันขึ้นอยู่กับอย่างนี้ปัญหาของเอ่อการใช้จ่ายงบประมาณของสพฐเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกปี มันจะมีบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่ขาใหญ่
มีขาใหญ่ในวงการศึกษา
สองบริษัทใหญ่ๆ
ที่ ดูแลกระทรวงนี้อยู่หรือว่าได้งานที่นี่ตลอดเวลา
ทุกปี
ทุกปีเลย
ทุกปีเป็นคนชง เป็นคนชงขึ้นมา
ศักยภาพสูง
บริษัทนี้ไม่ต้องค้าขายอะไรหรอกสิ้นปีมาก็คอยใช้งบอย่างนี้แหละ
เป็นหัวคิวเหรอฮะหรือว่าไงฮะ บริษัทที่ไม่ต้องเอ่ยนามเนี่ย
ก็ก็อย่างนี้แหละก็ก็อย่างนี้ไงก็หัวคิวหรืออะไรอ่ะที่ที่
อืม
ที่งบ
ที่ที่ท่านบอกแปดแปดแปดคนเนี่ยนะ
งบสี่พัน ไม่เอองบงบสี่พันแต่ขายสองหมื่นสองอ่ะมันได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ
อ่า อ่า อืม
ได้ทอนเท่าไหร่ล่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้จริง
ครับลำบากกันนะเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเราเราได้คุยกันเนี่ยนะฮะเรื่องการใช้จ่ายงบเนี่ย
ๆครับ ครับ
แล้วจากนี้ไปเนี่ยอาจารย์ในฐานะเองท่านอาจารย์เยี่ยมยอดเองเป็นผู้ผู้ใหญ่ในทางด้านวงการศึกษาแล้วเนี่ย มีวิธีที่จะแนะให้ทางกระทรวงนะช่วยเหลือในเรื่องการศึกษาอย่างไรที่จะให้การเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยไม่จำเป็นที่ว่าเพราะไอ้สื่อการสอนที่มองปุ๊บมันมันมันแทบจะไม่ได้ไปเกิดประโยชน์เลย
คือคืออย่างนี้
ในฐานะที่เป็นอาจารย์เก่าอ่ะ
ผมผมยังนึกถึงย้อนหลังโครงการ One Child One Tablet สมัยนายกยิ่งลักษณ์
ที่ต้องเอ่ยนามเลย
ถูกเบรกถูกเบรก
ที่จริงผมว่ามันได้ประโยชน์นะ
เอาถ้าถ้ามี One Child One Tablet มาทุกวันนี้เด็กเป็นคุ้นเคยแล้วเรียนออนไลน์จะได้ผลมาก
ใช่ใช่ ถูกต้องมันสไลด์ปึ๊บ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 
เดี๋ยวนี้ อ้าวเดี๋ยวนี้เด็กมันไม่บางคนไม่เคยเห็นเลยไม่เคยจับต้องเลยก็จะไปบังคับให้เขาเรียนออนไลน์ได้ไง
คือพอเรียนออนไลน์ปัญหาที่ตามมาผู้ปกครองต้องมาซื้อโทรศัพท์ถูกไหมถ้ามีลูกสามคนก็ต้องซื้อสามเครื่อง
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเกิดประเด็นตรงที่ว่าพอเด็กนะฮะไปซื้อก็ถูกโกง
ใช่
จนกระทั่งเป็นข่าวขึ้นมาว่าเด็กที่ถูกโกงแขวนคอ
ใช่
เสียชีวิตไปน้อยใจหรือเปล่าไม่ไม่คือคือเสียไม่แขวนคอขอโทษที
ใช่ เด็กก็ไม่คุ้นเคย
เสียชีวิตไป อ่า
ระบบแล้วเน็ตก็แพงฟรีเน็ตก็ไม่มี
พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยรัฐบาลบอกให้อยู่บ้านออนไลน์ แต่เรื่องการใช้เน็ตอย่าลืมนะฮะผู้ปกครองต้องรับแบกภาระ
<laughs> เด็กหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มี
ถูกต้อง
ไม่มีเครื่องมือ
ถูกไหมต้องแบกภาระเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะ
ครับ
เรื่องอาหารกินอยู่อีกถูกไหมแทนที่อยู่โรงเรียนยังยังลดประหยัดปัจจุบันนี้ผู้ปกครองมีรายได้เพิ่มถ้าเด็กอยู่บ้านถูกไหม
ครับ หลักสูตรครูก็ไม่ได้คุ้นเคยกับเรื่องวิธีการสอนออนไลน์
แต่จริงๆมันก็ มีการอบรมครูอยู่ตลอดเวลานี่ในในงบก็มีเขียนอยู่แล้วนี่
มันมันมันไม่ได้วิธีการจนจนครูจะต้องแต่งลิเกออกมาออกทีวีทีวีเพื่อสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้มันก็อยู่อย่างนี้ถ้าอาจารย์เยี่ยมยอดมันอยู่ที่เทคนิคการสอนนะ
ครับ
คือถ้าสอนแบบ คุณอาจารย์ผสมศรีนะ
ฮะฮะ
ก็จะเป็นลักษณะคุณครูประชาบาลก็จะเรื่อยๆเรียงๆนักเรียน
ฮะ ครับ เขียนตามครูนะอะไร
บทที่หนึ่ง วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรถูกไหมบัดนี้เด็กมันนอนแล้ว
มันมันไม่ได้ มันต้องมันต้องทำทั้งองคาพยพ
ถูกต้อง
ทำทั้งเครื่องมือรบรับเครื่องมือส่ง
อ่า
ให้เด็กคุ้นเคยกับเรื่องสื่อออนไลน์ให้ ทุกโรงเรียนจะต้องมีเด็กเน็ตฟรี
อ่า
ทุกหมู่บ้านต้องมีเน็ตฟรี ดังนั้นมันถึงจะถึงจะสามารถเรียนฟรี
จริงๆผม ผมขอสนับสนุนตามความคิดของอาจารย์เยี่ยมยอดนิดหนึ่งจริงๆแล้ว รัฐบาลเองเนี่ย ลงงบไปเยอะแยะนะ
ค่ะ
ในเรื่องสื่อการเรียนการสอนหรือในเรื่องการสอนในกระทรวงสาธารณสุขจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องการสื่อสารโดยเฉพาะเรื่องอินเทอร์เน็ตนะฮะจากดาวเทียมยิงไปทั่วประเทศเลย
ครับ ใช่
อยู่ที่ไหนก็เรียนได้
ใช่บนหลังควายก็เรียนได้
ถูกไหมฮะ โดยการเรียนในลักษณะของ e-tablet หรือ e
แล้วไอ้ ไอ้แท็บเล็ตเนี่ย
ถูกไหม
แท็บเล็ตก็อันอันละพันสองพัน
ที่ ที่จริงไม่
ซื้อแจกเด็กไปเลยให้เด็กยืมเรียน
ที่จริง อ่ะก็ใช้ของประเทศถูกๆก็ได้ไม่ต้องไป่เอ่ยนามว่าโฆษณาเขาก็ได้ให้ใช้ให้เด็กไปใช้ไปเลย
ใช ใช่ ใช่
ถูกไหม ผมว่าไอ้สื่อการเรียนการสอนถ้าเราสามารถเน็ตทั่วประเทศมีทั่วโลกเหมือนอย่างกรณีที่อนาคตมันจะเกิดขึ้นถูกไหม
ใช่ ใช่
ที่เน็ตบนโดยโดยการยิงสัญญาณดาวเทียมทั่ว
ครับ
ครอบคลุมทั่วโลกถูกไหม
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันทำให้ระบบการเรียนการสอนเนี่ย มันได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
เด็กเข้าไปก็ให้ยืมเรียนเลยยืม
ปัจจุบันเนี่ย
ยืมแท็บเล็ต
ก็ผมบอกปัจจุบันนี้ปัญหาการเรียนออนไลน์เนี่ยก็คืออินเทอร์เน็ตมันช้า
ใช่
ถูกไหมอย่าลืมนะครับว่าจะให้อินเทอร์เน็ตเร็ว ค่าเน็ตก็แพง
ใช่
ถูกไหม สมัยก่อนจ่ายค่าโทรศัพท์บางทีแค่สองสามร้อยถูกไหม เติมเงินก็ได้แต่ปัจจุบันนี้ถามว่าถ้าคุณต้องการเน็ตคุณเอากี่เมกอะไรก็เท่าไหร่อ่ะ เป็นพันสองพันนะ
ครับ
ถูกไหมไหนไหนจะต้องมาเจอไอ้จ้าไอ้จีปาถะอีก
ฮะ
ซึ่งผู้ปกครองเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมในขณะเดียวกันพอสื่อการเรียนไปปุ๊บเนี่ยพอสอนไปปุ๊บเด็กก็เบื่อ เพราะว่าระบบการเรียนการสอนอาจารย์เองบางอย่าง ก็ไม่มีเทคนิคการเรียนไม่มีเทคนิคการสอนถูกไหม
คือคือมันต้องเปิดช่องทางให้เด็กได้เลือกเลือกหาอาจารย์หาครูที่ที่เก่งๆอยู่ในช่องเนี้ยอยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย
คือ
ให้เด็กมันเลือกหาไม่ใช่ว่า
ที่
ไม่ใช่ว่าเด็กก็ต้องเปิดไปหาครูคนเดิม
ที่จริงเนี่ย
อ่า
ต้องเรียนถามอาจารย์ว่าไทยคมเรายังมีอยู่ไหมเรื่องการสอนของในทางก็ยังเห็นอยู่นี่
มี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 
ตรงนี้มันมีเอาไปใช้บ้างน้อยขนาดไหน
ก็ได้ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยได้สัก
ได้นิดหน่อยเพราะเพราะเนี่ยฮะไม่ตรง
อืมเวเวลาเวลา
จริงๆของรัฐบาลก็มีสื่อการสอนของโทรทัศน์โทรทัศน์
โทรทัศน์เพื่อการศึกษาก็มี
อ่า
ไอของไอไอไอไกลกังวล
ของ ของโครงการในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่าอ่า
ไกลไกลกังวลเออก็พอมี แต่มันไม่ทันสมัย เด็กมันจะต้องหาเข้าหาเรียนครูเก่งๆครูลิลลี่ครูอะไรที่น่ะต้องต้องเปิดออนไลน์ให้เขาตลอด
อืมแต่โรงเรียนทำไม่ได้
ทำไม่ได้ก็ต้องกลับไปหาครูคนเดิมครูคนเดิมก็เหมือนเดิมมันไม่ใช่อินเทอร์เน็ตไม่ใช่ worldwide แล้วอย่างนั้นนะครับเออ
อืม ครับ
ก็ต้องเปิด worldwide ให้เด็กให้ได้นะครับ
ครับ มันก็ไม่มีทำงานนะ
ต้องให้ดีนี่ก่อนแล้วก็เน็ตฟรีก่อน
อ่ะ
อันดับแรกปัจจัยพื้นฐาน
อ่ะเชิญต่อครับ
เอ่อ infrastructure ของพวกนี้ต้องครบ
อ่าสองครับ
อ่าสองต้องฟรีจริง
ฟรีจริง
ฟรีจริง
คือ
คือ ต้องฟรีทุกอย่าง เดี๋ยวนี้เด็กมันต้องจ่ายไง
เห็นบอกฟรีเห็นฟรีทุกอย่างเวลาไปจ่ายค่าเทอมมันไม่ฟรีนะ
เด็กต้อง <laughs> นั่นนั่น
เรียนฟรีผมเรียนฟรีเห็นเรียนยังไงไม่รู้เรียนฟรี
นั่นเลย มัน มันไม่ฟรีทุกอย่าง
เห็นไม่ฟรีมันฟรีไม่จริงผมไม่มองมันมีค่านู่นค่าดีบวกอะไรก็ไม่รู้จีปาถะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เล่นเอาผู้ปกครองนี่งงเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าบอกเราเรียนฟรีสิบห้าปี
ใช่ครับ
ไม่มีฟรีอ่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็
เขาให้แค่ถุงเท้าถุงเท้ารองเท้ายางลบสมุดอะไรหรือเปล่าผมก็เลยเหมือนกับซื้อแล้วมันผมว่ามันจริงๆมันมันต้อง ต้องมาไอ้นี่แหละปรับปรุงในเรื่องของหลักคิดอ่ะ
ครับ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 
เชิญต่อครับ
ก็จะ สรุปว่าให้มีการตรวจสอบย้อนหลังก่อน ถึงจะเดินหน้าเราถึงจะทำเรื่องเดินหน้า
ครับ
เดินหน้านี่ผมผมก็จะมีแนวทางนำเสนอผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ การศึกษาเนี่ยมันมันก้าวไม่ข้ามก้าวไม่ข้ามข้าราชการ เอาครูเป็นราชการเอาผู้บริหารเป็นราชการเอาอะไรเป็นราชการหมดเอาระบบเป็นราชการหมด มันจะต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปและพรบการศึกษาแห่งชาติที่เข้าสภาไปที่ล่มเที่ยวที่แล้วเนี่ยล่มล่มก่อนสภาปิดเนี่ย
เดี๋ยวเราบอกว่าเราสภาเปิด
ผมว่ามันก็ใช้ไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ในระบบราชการราชการเป็นคนร่าง
คือท่านกำลังบอกว่าจริงๆมันถึงเวลาที่บางทีมันต้องเปิดให้ให้เอาคนที่มีประสบการณ์เข้ามาบริหารการศึกษา
private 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 ใช่ครับ
ทีนี้มันก็ยังบอกว่ามันมันติดในเงื่อนไขในเรื่องของการอิงระบบเก่าๆทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการประกาศสรรหานะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสรรหาผอ.หรืออะไรก็ตามที่บางทีเราเปิดกว้างเราพยายามเอาคนอื่นข้างนอกเข้ามาแต่จริงๆมันมันก็เขียนอย่างนั้นนะผมมองว่า
อ่า
มันถูกปิดประตูด้วยการว่าคนข้างใน
ใช่ ระบบ
ตราบใดที่คนข้างในเป็นคนเลือก
ครับ
มันก็จบแหละ
ครับ
ให้คุณสมัครให้ตายให้คุณเก่งขนาดไหนก็ก็เสร็จ
ครับ ครับ
ยกมือเพราะกรรมการในนั้นมันเป็นคนของเขาเองหมด
ครับใช่ เพราะฉะนั้นมันมันจะต้องให้ คนช่วย ร่างพรบการศึกษาเนี่ย
ครับ
มันมาจากภาคส่วนภาคเอกชนภาคเทคโนแครตอะไรต่างๆเข้ามาร่วม
ผมผมมอง
ไอ้นี่ครูร่างเองข้าราชการร่างกันเอง
การตั้งกรรมการในชุดในนั้นเองนี่มันไม่ได้ตั้งคนนอกอ่ะ
เองทุกอย่าง มันก็
มันคือ
จบ มันจบแล้ว
คือตั้งบอกผู้ทรงคุณวุฒิผู้ชำนาญการ
ใช่ ใช่
จริงๆมันไม่ใช่ผมมองว่าทรงวุฒิจริงหรือเปล่าชำนาญการจริงหรือเปล่ามีความเชี่ยวชาญหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ ก็เอาข้าราชการเกษียณมา
ถูกไหม เพราะตรงนี้มันก็เลยพูดลำบากนะฮะ
เออ ก็ข้าราชการเกษียณกลับมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
โอเคนะฮะมีอะไรทิ้งท้ายที่จะฝากไปถึงทางรัฐบาลหรือทางเจ้ากระทรวง
อ่า ก็ ก็คือ ให้หนึ่งให้ทาง ท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการก็ดีทางนายกก็ดี
ครับ ครับ
ลงมาดูแลเรื่องนี้หน่อย
ครับ
ลงมาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังหน่อย
ครับ
เอาแปดคนที่ว่าเนี่ยมาชำแหละให้ผมหน่อย
อืม
แปดคนที่อยู่ในเครือข่ายการ ทุจริตนี่แหละ
เอามา มาเอาเอาว่ามาอืม
เปิดเลยว่าบริษัทไหนเปิดมาเปิดมาเลย
อืม
ผมรู้ชื่อบริษัทอยู่
อืม
ก็มาเปิด
ผลลัพธ์ อืม
บริษัทเนี้ยสองบริษัทเนี้ยหากินอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยตลอด
คือพูดง่ายๆเจ้ากระทรวงกับผู้รับผิดชอบต้องออกมาชี้แจงในเรื่องนี้
สำนักพิมพ์นี่ก็อายุร้อยปีอายุพอๆกับกระทรวงศึกษาธิการนี่แหละ
นะครับ ครับ อืมก็ว่าไป
ก็ตรวจสอบกัน
ครับ
เอาหากินทุจริตเถอะครับอย่าไปหากิน อย่าไปหากินทุจริตเลย
เอาสุจริต
เอาสุจริต
โอเค
เห็นแก่อนาคตลูกหลานบ้าง
ครับ
เห็นแก่หนี้สินที่เราจะต้องใช้
แบ็ค
ประเทศต้องแบกหนี้
ครับ
กี่ปีถึงจะหมดเนี่ย
อันนี้ตอบไม่ได้
ผมตายแล้วก็ไม่หมด ผมผมตายแล้วนี่ก็ไม่หมด
อันนี้ตอบ เพราะว่าบางนี่มันตอบไม่ได้ว่าอยู่กี่ปีถูกไหมมันต้องเกิดอะไรเขาเรียกว่า
เออ
อภินิหารนะ นะที่
โอ้หัวไม่ขึ้นหรอกครับ
ครับ
โอ้หัวไม่ขึ้นประเทศเราไม่ไหวแล้ว
ครับ เอ่อ
ต้องช่วยกันนิดนึงเถอะครับ
ครับโอเค
ส่วนอนาคตก็หวังว่าการพรบการศึกษาแห่งชาติต้องกลับลงมาร่างใหม่
พูดง่ายๆท่านต้องการตีตกไปเลย
ตกไปเลย
แล้วมาเริ่มเริ่มนับหนึ่งมันใหม่
นับหนึ่งกันใหม่เอา
ดีกว่าใช่ไหม
เอาเอาเอาภาคส่วนภาคเอกชนภาคเทคโนแครตภาคอะไรเข้ามาช่วยร่างพรบแล้วให้ให้โรงเรียนเนี่ยมันหลุดออกไปจากราชการบ้างบางส่วนหลุดออกจากระบบราชการบ้างบางส่วนบางเรื่อง
เอา เขาก็บอกว่าพอออกนอกระบบปุ๊บก็เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องค่าเทอมอีกอะ
ค่าเทอมก็
ไม่เท่าไหร่หรือยังไงฮะ
รัฐบาลก็ support ไปตามบัตรประชาชนเด็กเนี่ย
อื ม
จะไปยากอะไร
มันแก้ได้
แก้ได้
โอเคครับผม นะฮะก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เยี่ยมยอดนะครับศรีมันตะอดีตผู้ทรงวุฒินะครับของสกสคนะครับที่ ให้เกียรติกับรายการแล้วก็ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชน เพื่อสังคมประเทศไทยนะครับก็รับเรื่องนี้ไว้ก็หวังว่าทางท่านรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะครับท่านตรีนุชเทียนทองกับทางท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าไปตรวจสอบนะครับอย่างในประเด็นที่เราพูดกันก็คือเรื่องของงบประมาณเหลือจ่ายปีหกสี่นะครับกับเรื่องงบโครงการเรียนออนไลน์ ของนักเรียนในช่วงโควิดและเรื่องของ งบการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับที่ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ็ม เอส ที ส สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ หรือ Thai SPS News นะครับ ก็สามารถติดตามได้ แล้วก็ดูสบายมีสาระนะครับ ของอาจารย์โรจน์ก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้ แล้วก็ Thailand Today สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ บอก spot dot com นะครับ ที่ขึ้นหน้าจอสามารถที่จะติดตามรายการของเรา วันนี้นะครับ ผม ดร.โรจนศักดิ์แสงทัศวิไล และอาจารย์เยี่ยมยอดศรีมันตานะครับ เราทั้งสองลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ